ถ้าไปกันไม่ไหวมันก็ต้องพอแค่นั้นแหละครับเหมือนว่าทางเรอัลมาดริดครับน่าจะหมดความอดทนนะครับน่าจะใส่ชื่อเอเดนอาซาครับในตลาดเดือนมกราคมนี้เลยนะพร้อมที่จะโละทิ้งนะครับถ้าขายก็น่าจะราคาที่ย่อมเยาถ้าค่าตัวมากกว่านั้นมันก็คงไม่ได้นะครับอันนี้เป็นสื่ออย่างอาร์สนะครับสื่อของสเปนนะนักข่าวก็เคซุสกาเยโกครับบอกว่าเรอัลมาดริดครับจะใส่ชื่อของอาซาเข้าไปอยู่ในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้เลยเพราะมองไม่เห็นวี่แววที่อาซาเนี่ยจะกลับมาสู่ฟอร์มที่ดีของตัวเองได้อีกแล้วนะครับมันเลยไปแล้วนะมันสุดพีคไปแล้ว อาซาครับเขาย้ายจากเชลซีมาอยู่กับมาดริดเนี่ยเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2019 ค่าตัวมหาศาลเลย100ล้านยูโรแล้วอาจจะเพิ่มเป็น146ล้านยูโรตามเงื่อนไขต่างๆค่าเหนื่อยของเขาก็แพงมหาศาลเหมือนกันครับ 400,000 ต่อสัปดาห์ครับหรือว่าค่าเหนื่อยของอาซานะครับแล้วก็สัญญาน่ะจะสิ้นสุดเดือนมิถุนายนปี 2024 นู่นนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับตลอด3ฤดูกาลแรกอาซากับมาดริดเนี่ยผลงานย่ำแย่นะและหนักกว่านั้นก็คืออาการบาดเจ็บของเขาที่ดูจะเจ็บบ่อยมากๆแล้วก็จะไม่ฟิตเต็มร้อยอยู่ตลอดเวลาอย่างไงอย่างนั้นนะครับ เรามาไล่กันเลยนะครับในฤดูกาล 2019-2020 อาซาลงเล่นไป22เกมครับทำได้1ประตูแค่นั้น ฤดูกาล 2020-2021 นะครับลงเล่นไป21เกมทำไป4ประตูนะ ฤดูกาล 2021-2022 ลงเล่นไป23เกมทำได้แค่ประตูเดียวเหมือนกันแล้วก็ซีซั่นนี้นะครับยิงไป1ประตูจาก6เกมที่ลงสนามไปนะครับ ที่ผ่านมาครับเรอัลมาดริดเองก็หวังว่าอาซาจะฟื้นฟอร์มเก่งนะกลับมาในศึกฟุตบอลโลก 2022 ได้เพื่อพลิกสถานการณ์กลับมาให้ได้ให้ดีนะแต่กลับกลายเป็นว่ามันย่ำแย่กว่าเดิมนะครับโอ้โหเพราะผลงานของเขาไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยในฟุตบอลโลกปีนี้นะครับแถมทีมชาติเบลเยียมก็ตกรอบแบ่งกลุ่ม ไม่มีอะไรเลยนะครับ สุดท้ายครับเรอัลมาดริดครับรู้ดีอยู่แล้วว่าถ้าขายอาซาออกไปนะค่าตัวเนี่ยไม่ต้องหวังว่าจะได้เยอะมันได้น้อยแน่นอนนะครับในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้แต่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือการที่ไม่ต้องจ่ายค่าจ้างมหาศาลไปจนถึงกลางปี 2024 ของอาซาแล้วนะถ้าขายเขาออกไปนะครับ ถือว่ารับเยอะอยู่มากๆนะครับพอๆกับแกเรตเบลในช่วงนั้นเลยที่อยู่กับมาดริดนะครับถือว่ารับเยอะพอสมควรสำหรับเอเดนอาซาถ้าขายเขาออกไปเนี่ยมาดริดเองก็ไม่ต้องไปแบกภาระค่าจ้างตรงนั้นอีกนะครับก็ต้องมารอดูสถานการณ์ว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ฟอร์มไม่เปรี้ยงไปแล้วสำหรับเอเดนอาซานะครับทั้งฟุตบอลในลีกฟุตบอลทีมชาติตอนนี้ โอ้ถือว่างัดไม่ขึ้นจริงๆครับดาวเตะวัย31ปีคนนี้อย่างอาซาก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม